ป้าถดคักเลยนะ ปีงปลาน้องดากับจำปาจากเพิ่นไปงมอยู่ไสไปสะอยู่ไส
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าออกจากแกงลีนเวลา 11 โมงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปนำกันหลายคนแน่ไป Camping นอนแคมเซแคมห้วยคือเก้า บรรยากาศดีไปพักผ่อนหย่อนกายหลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อย โอ้พี่น้องเพียบเลย ไปเก้าคนหาไซเบ็ดไซมอง ลงอยู่จุดแกงลีนคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมมื้อนี้มากันหลายๆคนสบายดีบ่พาง พี่น้องโซเฟอร์เรือก็เป็นเบาพางนี่นะ แดดแห้งอะไรมื้อนี้ประมาณ34องศามื้อนี้นะมื้อนี้มื้ออื่นคือว่ายังแดดแห้งอยู่สิลองไปตึกเบ็ดแก้โตใหม่ว่าสิมานหรือบ่มานเอ้าก่อนอื่นก็ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดทุกคนบ่ว่าอยู่ประเทศใดบ่ว่าอยู่ใน อันเขตใดก็กราบทักทายสบายดีกันเบิดทุกคนเด้อสบายดีตอนเที่ยงๆมื้อนี้ก็ไปอยู่หาอยู่หากินอยู่คือเก่าไปนำกันหลายคนพี่น้องเอ้ยมานบ่มานก็ ทางหน้าพุ่นแหละ ไปกันหลายคนมันก็ม่วนนะพี่น้องเอ้ยก็ได้ไป Camping อันน่ะเฮือไผนั่นน่ะเบื่อเดือนเฮือไผนั่น เฮือนำไหลนั่นน่ะ แดดแห้งอะไรมื้อนี้ แดดนี่ประมาณ3มื้อแล้วก่อนหน้านี้แม่นโอ้หนาวแห้งจนแบบ อดน้ำ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เริ่มแดดแล้ว อันนี้คือบอกอีกเทื่อนึงก็เป็นท่าบ้านเฮา ปกติเขาบ่อยากลงอยู่แกงลีนก็ลงมาทางนี้ก็ได้ขึ้นไปมันก็บ่ได้ไกลบ่ฮอดกิโลคันว่าเฮาจอดอยู่จอมห้วยหั่นขึ้นไปบ้านเลย และทางนี้มันก็เป็นเกาะขยำแรงนะมันจะเป็นเกาะเป็นเกาะเป็นดอน ไปเวียกลายจนลืมแทนวดพี่น้องเลย <laughs> เป็นทิศแล้วบ่ได้แทนวดนี่ อากาศนี่ น่าพักผ่อนจะคืนสองคืน เฮ็ดเวียกเมื่อยไปหันไปนี่แล้วก็อยากพักผ่อน คนมีครอบมีครัวเขาก็พักผ่อนกับครอบกับครัว สำหรับเฮาแม่นยามพักผ่อนแล้วเฮาไปเวียกไปงานที่เฮามักเฮาถนัด ตอนนี้ก็ฮอดจุดหมายปลายทางของเฮาแล้ว ก็คือสินอนหม้องเก่าแหละหม้องเคยนอนวังล่าสุดนี่ บ่ได้ไปไกล มื้อนี้ก็ บ่มีลมมันนะลมธรรมดา
จอนแน่
จอดดูบอลดูจอดไปเลย นอนที่นี่มันมีต้นไม้มันเย็นบนอื่นมันร้อน ตอนนี้มาฮอดบอน
52
ประมาณ
54ยังได้หรอ
มาฮอดพี่ประมาณ12โมง
มันก็ใหญ่กว่านั้น
ตอนนี้ 2โมงปลายแต่พอดีเฮามาพักผ่อนก็ประมาณ2ชั่วโมง
52 54 กับ
แล้วก็เริ่มไปหาอยู่หากินแต่ละคนบัดนี้แต่ละคนลองไป
เราปืนลูนี่มันก็จะมีตัว 54
มื้อนี้บ่ Hieng ก็ลองย่างเบิ่งไปทางบก บ่ได้อยู่ทางน้ำย่างไปทางบกว่า สิเป็นจังใดอะนะบ่ได้เข้าป่าหาอยู่หากินดนแล้ว ทางนี้ก็พากัน
กวดบุงลมก่อน
เฮ็ดอยู่เพื่อกิน
โอ้
มันเริ่มคุณเนียนไปจิเอาจริงกระตรัง
นี่ มาเด้อพี่น้องปั้นข้าวก่อน
มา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 พ่อแม่พี่น้อง
มาหลายคนเนาะพอเนาะ
มากินข้าวนำกัน
สบายดีสบายดีมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันฮอน สบายดี
แล้วก็โอ้
มาเด้อทุกคนกิน
สวัสดีเด
พิเศษ
ข้าว
้อสวัสดีอยู่ดีมีแหง
นี่ นำหน้าโดยบาวผู้ไทยเพิ่นพาแขกมา4คน
มื้อนี้ มาทิน เบาเหงมื้อนี้
แม่น
ไอ้มา
โดนมาเทื่อเนาะ
ขอโทษนะเบาเหงกันแหล้ว
คน
เทื่อที่3บ่นี่นะ
เทื่อที่3เทื่อที่4แล้ว
เทื่อที่4บ่
แม่น
ปีละเทื่อเพิ่นมา
ปีละเทื่อ
แต่ว่าเทื่อเดียวบ่ Hieng บ่พามาเพราะว่าบ่ Hieng ยังเฮ็ดเวียกอยู่สิปูนตอนนั้นเพิ่นมากับบ่าวซีไวเนาะ
มาสิไวมากับบ่าวเดือนพามา
มานบ่ตอนนั้นคือว่ามานป่าเนาะ
มาแต่ป่าจนนะ <laughs> สัตว์ก็มีแต่นก มาเด้อกินข้าวนำกันพี่ทุกคน
นั่นเจ้าก็เป็นพรานนกคือกันบ่
พรานนกพรานหนู เอาปั่น
มาฮอดก็มีอาหารปึ๊บเลยนี่ มักแตงมะเขือของป่า กับ จามหัวใจ บ่พางมันบ่ หัวใจหมู แล้วก็มีกระเดาหวานนะพี่น้อง
เอามาลูกมา
แต่เพิ่นบ่เกาะเมื่อวานนี้ มาจะโดย
มันปาก
กินข้าว ตูน มาปั่นข้าวปั่นน้ำคนละคำคนละปั่นสองปั่น
มาเด้อเด้
บ่ได้เฮ็ด
ช่วงที่เคยจับเอาปลาแถวๆนี้แหละ พากันจับปลาขึ้นห้วย คือช่วงเดือน6เดือน7ยามน้ำขึ้นนะ น้ำขึ้นและน้ำห้วยมันก็ไหลแห้งมาแต่พุ่นพัดมาไหลมา ปลามันก็ขึ้นวางไข่ขึ้นหาอยู่หากิน แล้วก็ขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ตามลำห้วยลำธารนี่แหละ มันก็อยู่ได้บ่ดนได้ เดือน5เดือน6เดือน7นี่ปลาเริ่มขึ้นแต่ หลังจากนั้นประมาณเดือน11มันก็เริ่มถอยลงบัดนี้ แบบนี้ทุกๆปี น้ำบางบ่อนก็ยังมี บางบ่อนก็แห้งไปหมดแล้ว เพราะอยู่นี่อากาศเย็นเลยพี่น้องเอ้ย เย็นเย็นเท่านี้ หาซองสัตว์แต่บ่เห็นสัตว์ ว่าสิถ่ายให้เบิ่งคักๆแต่ว่าบ่เห็น ได้ยินอยู่บ่ฮู้อยู่ไสมีบางไห้ ตอนนี้ยังมาฮอดหน้าน้ำตก น้ำตกบ่แห้งปานใดตอนนี้ เป็นผาสูง ตอนนี้ขึ้นจากจุดเมื่อกี้นี้เขาอยู่พุ่น แต่ตอนนี้ขึ้นมาฮอดพีแล้ว ผู้เซบนหอนอน ขึ้นมาไกลเติบเป็นโล2 โลพู้นแหล้ว ได้ยินเสียงนกอยู่หาซองแบบ อยากถ่ายตอนนกกินนกหยังแบบบรรยากาศแบบนั้น มันหาบ่เห็น ผู้ลักเครือข่ายสัญญาณ อยู่คนละภาคกับเราอยู่ ภูต่อไปอีก พอกงมังไห้พุยคำก่อน คันบ่ซ้ำสิถ่ายเลยนี่เบิ่งมังไห้ตัวนี้บ่มีใบเลย ว่าสิดักถ่ายคักๆเบิ่งมื้ออื่นเช้าก่อนคันมีโอกาสขึ้นมาทางนี้ ทางนั้นคือทางเส เป็นบรรยากาศแบบว่าคักเลยทั้งเสียงไก่เสียงนกมันฮ้องแซวๆอยู่
6 โมงยังเลยตอนนี้ ผ่านพี่น้อง ตอนนี้กำลังนึ่งข้าว เพราะว่าหวดเฮาไว้ใน เรือ พอดีอันบ่พังขับเรือไป หม้อหนึ่งอยู่นำเรือ กำลังขึ้นอายนะ บนอยู่บนนอนแต่ละคนนี่น้องดากับน้องจำปานอนเต็น ส่วนบ่ Hieng ผู้นอนเปอยู่หั่น แล้วก็ บ่าวผู้ไทยบ่าวเดือนแล้วก็ลุง เพิ่นลุง เมื่อนี้ก็คือเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นการพักผ่อนแน่แล้วก็พอดีลุง FC เพิ่นมาแต่ เวียงจันทน์3คนแล้วก็มาหาบ่าวผู้ไทยอยู่ห้วยซานและบ่าวผู้ไทยเพิ่นมาพี่ พอดีทีมงานเฮาก็เก้าสี่คนห้าคน รวมเพิ่น4คนเป็น9คนเพราะว่าเพิ่นมาเฮาก็พาเพิ่นมาเที่ยว มาลิ้นก่อน คิดว่าน้องดาเพิ่นใส่มองแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่มองซ้ำ ยังบ่ฮู้มื้ออื่นว่าบ่ Hieng สิได้ตึกปลาหรือว่าสิได้อัน หากินทางใดยังบ่ฮู้คือกันตอนนี้ยังทันแต่นายพรานเดือนบ่ทันมา หลายคนก็พากันมาแล้ว ได้เพิ่นจุเพิ่นได้อาหารอยู่4อย่างบ่แม่น4โตได้กระหอก2นก2 9คนได้อาหาร4โตก็คิดว่ากุ้มกินอยู่ดอกเพิ่นสิแกงบ่หรือคั่วจังใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นเฮ็ด บรรยากาศคืออยู่แถวนี้สัญญาณอยู่พี่ดีแต่ว่าอยู่บ้านบ่ค่อยมีสัญญาณ ว่าทางฝั่งนี้ก็มี เสาเครือข่าย ของอยู่ของกินหลายๆอย่าง มีหัวสีไข่ผักเทียมผักบัวมักนาวมะเขือมะเผ็ด
เป็นมันบ่รับประกัน
นะฮะ
ให้ไปชอบไปพูด
นี่บนเพิ่น ครัวอาหาร แล้วก็พวกน้ำหวานกระเพาะกาแฟ มีครบ ในนี้ก็มีหัวสีไข่ บ่แม่นมีข่ามีขิง ป้าดผดคักเลยนะ กินข้าวแลงข้าวดึกนี่จักโมงนะตอนนี้
11
อ้าวโมงข่อยหัก6 โมงเลยนี่ <laughs> โอ้โมงผิดแหละ
เฮ็ดงานบ่ได้เลย
11 โมงเลยนะ
โมงเจ้า
กินข้าวดึก มานอยู่บ่
บ่อันนั้นบริบูรณ์นำสัตว์น้อยนะวังแต่สัตว์ใหญ่
เออเลยบ่ได้
บ่ได้ก็หอกก็พอมีแต่โตใหญ่สอง บางน้อยสองบางตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็สัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งอีก หนูวายสองสามนั่นแหละหนูวาย
แต่บ่เอา
แม่น
ข่อยนั่น
ก็บ่เป็นตากินนะ
ข่อยเนี่ยข่อยตั้งใจแบบไปหากลุ่มให้คันพ่อแล้วข่อยอยากซองพวกสัตว์นะสิเห็นหรือบ่ อยากถ่ายก็คัก บัดพอตอนแรกกลุ่มให้นั่นมันออกมาแล้ว อยากยิงแบบบ่แม่น <laughs> อยากซอกแบบคักๆแบบว่าตั้งกองไว้นะมันต้องกินมากมายแบบนั้นข่อยเห็นต่างประเทศเขาเฮ็ดนะ แต่มันบ่ได้จักเทื่อ บ่ไทยได้บ่
จบโปง
สุดท้าย
พาลงทางซ้
สุดท้ายแล้วมีแต่ทีมงานลุงเพิ่นได้
อย่าผ่านใหญ่เพิ่นได้
ลุงเพิ่นสิมาแต่ปีกายนี่แต่เพิ่นสิมายามมันบ่ได้มีโอกาสสิมาจักเทื่อจนได้มาปีนี้บัดนี้ ฮอมนี้ก็เกือบสิบ่ได้มา
เกือบใหม่แล้ว
มาตั้งแต่เวียงพุ่น700-800 กิโลเพิ่นผู้ใดเพิ่นสิมาฮอดนี่
เกือบผิดสัญญา
<laughs> เกือบผิดสัญญา พากันนายพรานใหญ่ผู้ <laughs> นายพรานลงป่ามื้อนี้โอ้ยว่าสิกินน้ำเพิ่น อันนี้กันได้นายพรานปลาซิว นายพรานกุ้งปลากับกุ้งบ่นั่นน่ะ
แม่น
เอาไปปิ้งบ่ เออปลาหยังนี่นะ
ปลาสกัง
นี่แหละ
บ่แม่นปลากังอันนี้เขาจะเอิ้นปลากวนแต่ลูกมัน ปลากวนแม่นปลากังปลากังหางมันงาม
ปลากังแบบนี้
ปลากวน
ปลากวน
ตัวกอคือกันกังกวน
เฮาอยู่ป่า4-5 ปีบ่มีแบบนี้
อันนี้เพิ่นเฮ็ดลุงเพิ่นเฮ็ดได้ คักอันนี้บ่กินข้าวเพิ่นเฮ็ดนะขนาดอยู่เฮือนยังบ่มีหม้องกินข้าวแบบนี้
ซ้ำมาหากิน
ลุงเพิ่นเฮ็ดนั่น
ห้องอาหาร
คักอะไรได้ดิ อันนี้บ่นั่ง โอ้เพิ่นเฮ็ดคักอันนี้ อันนี้ก็ตอกจักแม่นเพิ่นสิห้อยหยังแล้วนี่
เอาไปสำหรับมัน
โอ้คิดว่าเพิ่นสิห้อยซีน โอ้คือหอมคักแท้วันนี้ เปิดอีกครั้งที่สองนี่สุกแล้วบ่วันนี้ สุกหรือพหัสวันนี้
วันเสาร์
เสาร์ กายสุกแล้ว <laughs> ระวังไหม้ได้คันเสานะคันทิศนั้นไหม้แล้วนะ
กายสุกกะจี
กายสุกแม่น แต่ละคนคือสิอยากเข้าเนาะเงียบเนาะ
ได้ว่าที่บ่อยากเนาะดาเนาะใช้ดา
ใช้ระดาบ่เห็นเลยหายไปไหน เข้าบ่เต้นแล้วบ่ ผู้บ่ฟังดังไฟระวังนะพัง
จังเลยมันเห็นซื่อๆนะผ่านหมู่
ไฟไหม้ป่าเด้อบ่พังเอ้ย
อนามัย
เรียบร้อยแล้วอาหารเฮา ผู้บ่นั่งนี่ สลองบ่คืนนี้ สลองบ่นั่งใหม่
มาเลย
เบิ่ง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 ฮ้อนบ่
ฮ้อน
อุ้ย เข้มข้นขนาดเลยนี่
แจวมันเป็นตัวจ้า
โอ้ยพระเจ้าพระง่ายวัน
โอ้
แจวแต่มันเป็นนี่ดินะ
มันน่าถวยเนี่ย
โอ้โอ้ บ่เป็นหยังตีบัดนี้
บ่เป็นหยัง
สองจานบ่ได้นะ สองถ้วยเป็นจาน
มาก่อนในนางนา
มาซาได้นั่งลัง
มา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 
กินก่อนอิ่มก่อน
กินก่อน
มาก่อนในนางนา
แซ่บก่อน
ว้ายหนาวเลยอาบน้ำแล้วหนาววันนี้
มาออกก่อนก็ได้
ของเพ้อของเพ้อนี่
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันกินข้าวแรงนำกัน
กินข้าวกินข้าว
บ่ได้แรงแล้วนี่นะ ข้าวดึก 11 โมง
เจ้าที่ไปบ่ทั่ว เลยลง
บ่แม่นหลงทางหลงป่า
หลายๆคนมานี่มีพานเดือน
จะโดยจะโดย
พานเดือนเบาเดือน
แซ่บแซ่บ
และการ น้องจำปา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
บ่าวผู้ไทย
มาเด้อกินข้าวกันเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
น้องดา
กินข้าวนำกัน
ข้าวดึก
แล้วก็บ่าวพางคนขี้ลายบ่แม่นเนาะจังได๋เพิ่นบ่ให้กินอาหารนำเด้
รอ
บ่สังเกต
บ่าวพางคน
สังเกตเบิ่งคันหากินประมาณนี้เบา
รอ
Hieng ไอ Hieng นี่บ่มีผู้สาว
บ่
คันเพิ่นมีผู้สาวนี่ป่ามันหยังก็ได้หมด
คันค่อยไปหาค่อยได้เด้แต่ค่อยบ่ไปค่อยบ่ได้
เออ
ยอมรับเลยบ่ Hieng หาปลาเก่ง
แม่นคันปลานี่ได้อยู่พอได้อยู่คันเรือผู้สาวนี่ยอม เอาลุงเพิ่นอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
เพราะนั้น
กินน้ำ
จะได้มากินนั่น
นี่บ่แท้ กินน้อยแท้
ผู้น้อยลุงผู้น้อย
ประหยัดคักเนาะ คันบัดนี้เลี้ยงได้อยู่ดอกบัดนี้นะ <laughs> คันเลี้ยงเขาคืนนี่บ่ได้เด้อเขากินหลายเด้อนะ
เงินเดือนบ่เอาหลายแต่ว่ากินนี่เอาหลาย
<coughs> เอ๊ะ
อยู่หันครับเนาะอยู่ในเป็นไร
บ่เคยไปเฮือนไม่เท่าใหม่ๆเห็นบ่มาเดือน
โอ้ยคัก สดน้ำมันร้อน
มาอยู่บนนี้บ่พัก
อากาศเย็นๆ
บ่เคยได้กินข้าวหากันได้ช่องคำหนึงล่ะแค้นนั่นบ่
เอาอย่างงี้นี่ ปิ้งปลาน้องดากับจำปาจากเพิ่นไปงมอยู่ไสไปสะอยู่ไส
จองใหม่
หาโตทั้งปลาซิวกับปลากวนน้อย แต่ว่าตอนนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยน่าจะไว้กินมื้ออื่น มื้อนี้เราก็ได้บรรยากาศแบบมาพ้อกันหลายๆคนนะทั้งในทีมงานเราแล้วก็แขกคนที่เพิ่นมาแต่เวียงจันทน์มาไกลเติบเด้อพี่น้องเอ้ยเวียงจันทน์มาพี่นะก็ประมาณ 70หรือ 8 700หรือ800กิโลประมาณนี้แหละ
แล้วก็ ที่ไปเหมือนกันนั่นแหละ
แต่เราก็อันนี้แม่นเราเว้าคร่าวๆนะแต่คิดว่า
ร้อยนี่นะเรา
ระหว่าง700หา800ประมาณนี้แหละมันความไกลนะไกลแฮงดีเดะ
อันนี้มันยางเลาะตามห้วยไปให้นี่เนาะ
ไปพุ่นนั้นประมาณ1มื้อกับ1คืนกว่าจะฮอด
ห้วยมันมีสองอัน
แต่เพิ่นก็
ห้วยอันนี้
มาแบบว่าด้วยความมักความฮัก แล้วก็เห็นคลิปที่หลายๆเทื่อเรามาถ่าย
เขา ไปห้วยใหญ่เลย
อยู่ป่าอยู่ดงเพิ่นเห็นเพิ่นก็คิดฮอดอยากมา
เขาไปห้วยน้อยไปห้วยใหญ่
ห้วยใหญ่
สัมผัสแบบนี้นะเรื่องอาหารเพิ่นก็บ่ได้โฟกัสปานใดดอกคือ
แม่เขาแรง
เขาอยู่เลย
เรานั่นแหละ
แม่
มีก็กินบ่มีบ่เป็นหยัง
ขึ้น ขึ้นไป
ก็สุดท้ายก็บ่เหนือความตั้งใจของเพิ่นนั่นนะเป็นปี 2ปีแล้วเพิ่นอยากมาเราก็เอาโอกาสนี้พาเพิ่นมาหาอยู่หากินมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเรามาให้เพิ่นเห็นกับตา
ขึ้นไปยามแรกๆมันก็ ทอดน้ำตกเลย
เขาจะเรียนบ้าง
เพราะว่าเพิ่นอยากเห็นตลอดนั่นนะ
เขาบ่ไปห้วยน้อยไปห้วยใหญ่
มื้อนี้ก็บ่ค่อยมานปานใดแต่
มันมีช่องห้วย อยู่
มื้ออื่นก็ค่อยว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย
แต่บ่มันเป็น
มื้อนี้ก็มีแต่สิขอนอนพักผ่อนก่อน
ห้วยใหญ่ น้อยเขาบ่ไปแล้วไปห้วยใหญ่
หนึ่งก็เป็นการพักผ่อนในตัวของเรานะเราก็เฮ็ดเวียกเมื่อยคือกัน
บอกมาอันอยู่นี่นะเขาจะอยู่นี่กับตัวนี้นะ
เพราะว่าแต่ละมื้อนะตามันจ้องกับโทรศัพท์ตัดต่อคลิปตอบคอมเมนต์
แล้วอยู่นี่ว่างตัวนี้กับตัวนี้นะ
แล้วก็ ถ่ายคลิป
ผมไม่วาง
บางทีก็เมื่อย
แบ่ง
กับบวกสุขภาพของเราตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่โหมดปกติแล้วนะ
ตอนนี้นะนี่
มีแต่หลังจากกลับเรือนกลับซานเราก็สิลุยเวียกลุยงานอย่างเต็มที่ตอนนี้เราก็สิมีแผนไปสร้างบ้านอยู่บ้านวังคูนให้กับแม่ลินนะเป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นคือเก่าแต่ว่าตัวนี้แม่นเมื่อบ้านเราค่อยเคลียร์กันนะ
ยังผู้มาพี่เลย
เออค่อยก็
ก็สิเป็นแบบนี้แหละความสุขของคนเราหนึ่งก็คือได้มาพักผ่อนได้มา
ยังห้ามเรืออย่างเนาะพอพี่แหละกลับคืนพื้นโต
เติมเต็ม
บ่ไปค่อยจะได้มานำเฮือ
แล้วก็สู้หน้าเวียกหน้างานคือเก่าจั่งใดก็สำหรับพี่นี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
เขาบ่ได้มาบ่เฮือ
ก่อนอื่นกราบขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน
เขาอยู่ที่
ทั่วโลก
ไป
ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอของเรา
แต่มันเขาลัดลง
สำหรับพี่นี้ไปก่อนพี่น้อง
ได้ยินเฮือพระเจ้ามา
ขอบใจ บาย